ว่านรวยไม่เลิก ว่านรวยไม่เลิกนะคะ เป็นว่านมงคลที่หลายๆท่านรู้กันว่าให้คุณด้านโชคลาภความร่ำรวย ซึ่งความเชื่อของคนสมัยโบราณยังเชื่ออีกค่ะว่าจะช่วยเสริมสิริมงคล เสริมโชคเสริมทรัพย์ ทำให้ผู้ปลูกมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์ และยังเป็นไม้มงคลเสี่ยงทาย คือหากบ้านใดปลูกต้นรวยไม่เลิกแล้วออกดอก นั่นหมายถึงผู้ปลูกจะมีโชคลาภทางด้านการเสี่ยงโชคตามความเชื่อนั่นเองค่ะ นอกจากปลูกไว้ประดับบ้านแล้วนะคะ ยังเหมาะมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้า นักเสี่ยงโชค เจ้าของธุรกิจที่มีความสัมพันธ์กับการค้าขาย หาเงินหาทอง ทำให้การขายมั่งคั่ง ถูกหวยบ่อย ว่านรวยไม่เลิกนะคะ ใบจะเป็นรูปหอก โคนใบสอบปลายใบแหลม ใบจะยาวหนาและนุ่ม มีสีเขียวอ่อน จุดสังเกตบนใบของว่านรวยไม่เลิกจะด่างไปทั้งใบ แต่ใต้ใบไม่มีจุด ดอกจะมีสีขาว ส่วนการขอหวยต้นรวยไม่เลิกนั้น จะขอได้ก็ต่อเมื่อ เริ่มมีหน่อกำลังจะออกดอก หรือดอกออกแล้วค่ะ แล้วก็กำลังจะบาน นับว่าคุณกำลังมีโชค ให้เริ่มปฏิบัติการส่องเลขเด็ด โดยนำแป้งทาบริเวณใบหรือดอก จากนั้นให้ใช้นิ้วมือลูบไปเรื่อยๆ แล้วมองหาดูรอยแป้งที่รวมตัวกัน ที่จะสามารถมองเห็นเป็นตัวเลข ซึ่งรอยตัวเลขบางรอยก็เห็นได้ชัด หรืออาจจะเห็นไม่ชัด ซึ่งเชื่อว่าขึ้นอยู่กับดวงของผู้เสี่ยงโชค แล้วก็มีเคล็ดลับนะคะว่าการขอหวยกับต้นไม้ควรทำในช่วงกลางคืน เพราะจะได้ผลดีกว่าช่วงกลางวันค่ะ